สวัสดีครับมาวัน มากินน้ำเนี่ย
เอาใหม่ครับ
เอาไป
อ่าหนึ่งสองสา
ส
ม
วัสดีครับมา
หนูหนูจะมากินน้ำเต้าหู้หรือเปล่า
มา กินครับ
ไหน โอเค น้ำเต้าหู้อร่อยมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ครับ
เอา เอาหลอดมา
ไม่ต้องอร่อยครับ เดี๋ยวดื่มเลยครับ
ได้ครับ
อ่าเดี๋ยวให้เลยนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ ครับน้ำเต้าหู้ของน้องพอตเตอร์ครับ ซื้อมาจากตลาดนะครับ อร่อยมากเลย แล้วก็มีอ่า
ลองชิมดูก่อนครับ
มี อ้าวลองชิมดูก่อนครับอ่ะ มีประโยชน์นะครับ น้ำเต้าหู้อร่อยมากใช่ไหมครับ อือหือดูสิดูสิ อ้า
อร่อยมากเลย
อร่อยมากเลยเหรอครับ มันดีต่อสุขภาพไหมครับ
สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรงใช่ไหมครับ เราต้องกินเยอะๆใช่ไหมครับ อ่ะลองกินดูสิครับ จะหมดแก้วหรือเปล่าครับวันเนี้ย
ตัวจี
อ้าวปวดฉี่ <laughs> เดี๋ยวไปฉี่ก่อนครับ อือหือ น้องบัตเตอร์ดื่มน้ำเต้าหู้ครับ ดูสิครับ มาแล้วนะครับ จากการเข้าห้องน้ำเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้มาดื่มน้ำเต้าหู้ <laughs> ดื่มน้ำเต้าหู้ต่อครับ กินหมดหรือเปล่าครับ อือหืออึก อึก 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 อร่อยไหมครับ
เหม็นน้ำเต้าหู้
เอาทำ <laughs> จะเหม็น จะเหม็นได้ไงล่ะครับ ออกจะอร่อยครับ สุขภาพแข็งแรงด้วยนะครับ มีประโยชน์ด้วยนะครับ น้ำเต้าหู้เนี่ย อ่า ลองกินอีกสิครับ ลองดื่มดูนะครับ
อิ่มแล้วครับ
อิ่มแล้วเหรอครับ อ่า งั้นสวัสดีครับ เพื่อนๆก่อนครับ
ครับ
อ่ะเอาวางลงก่อนสิครับ แล้วก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ครับ บอกเพื่อนๆสิครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ
เดี๋ยวมาติดตามช่องน้องพอตเตอร์แพตตี้ครับ
มาช่องพอเตอร์จากแฟนตี้ครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมครับผม
<laughs> บ๊ายบาย